มาต่อกันนะครับ ก็ เพียง The Boy เท้าขวาผิวสีออกสีค้ำๆ โอ้ วิสเซลซ้ำครับแบบนี้ อ๋อ ไม่ซ้ำครับ น่าจะซ้ำอีกรหัสหนึ่ง จำสลับกัน เอ๊ะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับ ว่าตัวแรกผมได้ตัวอะไร อ๋อ ตัวแรกผมได้เดนเยอร์นะครับ เป็นกองหลังตัน เก้าสิบห้า นะครับ คนนี้ มาครับ โปแลนด์ มาต่อกัน โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ เท่านั้น เพียง มา ตัน เก้าสิบเก้า สวยเท้าขวา รองเท้าสีขาว ใครเอ่ย แต่จากผมไม่น่าใช่ ใครครับเนี่ย กลิก โห กลิก กลิกไม่อยากได้ อยากได้เลวาน เท้าขวารองเท้าสีสวยนะครับ ใครอีกเนี่ย ใครโชเวียกนะครับ อืม เลวานทำไมไม่ออกเลย เลวานดอฟสกี้เนี่ย มาครับ แพ็คสุดท้ายลุ้น กดค้างสักนิดนึง จัดไป โอ้ เท้าซ้ายจบเลย ขึ้นเท้าซ้ายก็จบเลยครับแบบนี้ มิลิกนะครับ ก็เดี๋ยวดูซิว่า มิลิกถือว่าก็โอเคนะครับ แต่ก็ไม่สุด ถ้าเป็นเลวานน่าจะดีกว่านี้ เดี๋ยวทองเหลือก็มาเปิด นี่ดีกว่าคุโบะ คุโบะหรือใครดีหรือนากาตะดี มีให้เลือกเยอะเกิน อืม ผมขอเลือกคุโบะนะครับ เผื่อออก มา เผื่อฟุกได้สองร้อยทอง อันนี้เปิดเหลือๆนะครับ นี่เปิดเล่นๆดันได้เฉยเลย แต่ไม่ใช่บอลดำเนี่ยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าฟุกนะครับ แพ็คแรกออกเลย สุดยอด เอาไว้ประดับทีมนะครับ คูโบะร่างนี้ เดี๋ยวลองมาดูครับ เผื่อนากาตะออกอีก ไม่คิดว่าจะออกเลยนะครับ นี่ โอ้โห สุดจัด ทดแทนที่ไม่ได้เลวาน มาครับ นากาตะ เผื่อออกอีกตัวหนึ่ง ถ้าออกนี่ โอ้โห วันนี้มันวันอะไรกันครับเนี่ย ถ้าออกอีกนะ มาครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จัดไป โอเคครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ได้ตัวข้างๆนากาตะด้วยมั้ง ถ้า ถ้าจำไม่ผิด นี่เลย ออกข้างๆ ทำไมไม่ออกตัวนี้ล่ะ ว่าเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ได้คูโบะมาเฉยเลย แพ็คแรก นี่นะครับ ก็ที่ผมได้มา มีเดนไนเยอร์ ลูกากู วิทเซล กริก ไคโชเวียก มิลิก แล้วก็คูโบะนะครับ ไอตัวคูโบะนี่ฟุกนะครับ ถือว่าเปิดเล่นๆแต่ดันได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ